สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจุดเตาเข้าครัวกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะเข้าครัวชวนทำขนมหวานทานกัน นั่นก็คือวุ้นกะทิหน้าฝอยทอง เตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เรามาลงมือทำวุ้นกะทิหน้าฝอยทองกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะมาแช่วุ้นกันก่อน เทน้ำใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยผงวุ้น พอใส่ผงวุ้นลงไปแล้ว ก็ให้คนผงวุ้นจนแตกตัว เราจะทำวุ้นในส่วนของชั้นแรกกันก่อน แล้วก็จะแช่ผงวุ้นทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบห้า นาที หลังจากแช่ผงวุ้นทิ้งไว้ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้ว ก็นำขึ้นตั้งไฟได้เลย แล้วก็คนต้มต่อไปจนผงวุ้นละลาย การที่เรานำผงวุ้นไปแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน สิบห้า นาที ก็จะช่วยให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ เวลานำมาต้มจะได้ละลายง่าย ไม่คายน้ำ พอต้มมาได้สักพัก ผงวุ้นละลายดีแล้ว ก็เทน้ำตาลทรายใส่ลงไป แล้วก็เทกะทิตามลงไปเลย ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะวันนี้ ใส่เกลือลงไปนิดนึง พอเราใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของวุ้นชั้นแรก ทีนี้เราก็คนต่อไป ต้มจนน้ำตาลทรายละลาย เวลาต้มก็ให้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการต้ม เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ ให้สังเกตตรงน้ำตาล พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว ให้สังเกตตรงกะทิขอบหม้อ พอขอบหม้อเริ่มเดือดแบบนี้ก็ได้ที่แล้ว ยกออกจากเตา แล้วก็เทใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ เทใส่ลงไปให้หมดเลย วันนี้ใช้เป็นภาชนะถาดเหลี่ยม แปดคูณแปด พอเราเทใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ไล่ฟองอากาศ ค่อยๆไล่ฟองอากาศออก นี่ค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆ พยายามไล่แล้วก็ตักฟองอากาศออก พยายามตักออกให้ได้มากที่สุด แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวก่อน ช่วงระหว่างรอ เราก็จะไปทำในส่วนของวุ้นชั้นที่สองกัน เทน้ำใส่ลงไป ในส่วนของขั้นตอนนี้ก็จะทำเหมือนขั้นตอนที่หนึ่ง พอเทน้ำใส่ลงไปแล้ว ก็ให้เทผงวุ้นตามลงไป แล้วก็คนผงวุ้นให้แตกตัว คนผงวุ้นให้ละลาย แล้วก็จะแช่ผงวุ้นทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีเหมือนเดิม เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ พอแช่ผงวุ้นครบกำหนดเวลาแล้ว ผงวุ้นอิ่มน้ำแล้ว ก็นำหม้อขึ้นตั้งไฟ เปิดเตา แล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ คนจนผงวุ้นละลาย ในการต้มก็ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนเหมือนเดิม พอผงวุ้นเริ่มละลายดีแล้ว ก็ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลทรายละลาย นี่ค่ะ ค่อยๆคนไป สังเกตว่าน้ำตาลทรายละลายหรือเปล่า เวลาคนมันไม่เป็นเม็ดแล้ว ก็ได้ที่แล้วค่ะ ปิดเตาได้เลย ยกขึ้นจากเตาได้เลย แล้วก็ค่อยๆตักราดบนวุ้นชั้นแรก ราดลงไปสักนิดนึง เพื่อให้วุ้นเขาเกาะตัวกัน พอเราตักราดลงไปแล้ว ก็ให้นำฝอยทอง มาวางไว้ด้านบนแบบนี้ ค่อยๆวาง วางให้ทั่วๆ วางให้เต็มถาดเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆเลย นี่ค่ะ ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆแผ่ ให้เขามีความหนาเท่าๆกัน พอวางฝอยทองเต็มหน้าถาดเรียบร้อย ทีนี้ก็ตักวุ้นส่วนที่เหลือ เทราดบนหน้าฝอยทองให้ทั่วๆเลย ตักราดให้เต็มถาดเลย หลังจากใส่วุ้นเต็มถาดเรียบร้อยแล้ว ก็จะทิ้งไว้ปล่อยให้เขาเซตตัว ให้เขาแข็งตัวเป็นเวลาสองชั่วโมง หลังจากปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลาสองชั่วโมง ตอนนี้วุ้นก็แข็งตัว เซตตัวดีแล้ว แข็งแล้วค่ะ จากนี้เราก็จะทำการนำวุ้นมาตัด ใช้ไม้บรรทัดทาบ แล้วก็ตัดวุ้นเป็นชิ้นๆ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ตัดตามความชอบเลย ขนาดของถาดที่ใช้ทำวุ้นวันนี้ก็จะเป็นขนาด แปดคูณแปด เสร็จเรียบร้อยแล้ว วุ้นกะทิหน้าฝอยทอง ตัววุ้นสองชั้น ชั้นล่างเป็นวุ้นกะทิ ชั้นบนเป็นหน้าฝอยทอง น่ากินมากๆ ตัววุ้นแข็งกำลังดี เดี๋ยวมาชิมกันเลย อือหือ หวานกำลังดี มีความเค็มของวุ้นกะทิ ตัดกับวุ้นฝอยทอง รสชาติหวานเค็มกำลังดี เข้ากันมากๆเลย ตัววุ้นก็แข็ง ไม่ได้แข็งมาก แข็งกำลังพอดี ลองไปทำทานกันดูนะคะ วุ้นกะทิหน้าฝอยทอง เมนูขนมหวานไทย ที่มีความอร่อยลงตัว แช่ตู้เย็นไว้ เวลานำออกมาทาน อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ